ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่รักทุกท่านทุกคน บ่ว่าไกลก็ดี ใกล้ก็ดี มื้อนี้ก็อยู่สวนหย่อมหน้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งบรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศยามฝนตกให้พี่น้องได้ดูกันพี่น้อง ฝนตกน้ำนองเลยพี่น้อง เห็นบ่ ต้นคะน้า ต้นหอม หอมเอ่ย กล้วย กล้วยด่างแดง เป็นกระเจี๊ยบเขียว ต้นหอม ผัก ก็เลยที่มาถ่ายให้น้องได้เบิ่งกัน ว่าเนี่ยฝนตกพี่น้อง ว่าฝนตก ว่าน้ำนองน้ำไหลบ้านก็เลย เบิ่งถนนหน้าบ้านเลยพี่น้องเด้อ โอ้ ถนนหน้าบ้านน้ำนอง เนี่ยบรรยากาศวันตก มื้อนี้ก็ประมาณสัก 3-4 โมง เป็นมื้อเช้าเลยอะ ว่าพายุจะเข้ามามื้อนี้ เขาคาดคะเนว่าจะตก ตกแท้ๆ พี่น้อง วันที่ 26 นะ ฝนเนี่ยตกมาสองยกเลยนะ เนี่ยเบาไปแล้วก็สิตกนะ เบานะ เริ่มเบา เริ่มเบาไปแล้ว เริ่มเบาแล้ว ฟ้ายังเป็นน้ำเลื่อนๆ อยู่เลย ฟ้ายังขาวอยู่เลยอะพี่น้อง น้ำหน้าบ้านนองแล้วพี่น้อง ข้างบ้าน น้ำนอง บรรยากาศคนบ้านเขาเจ้ายังล้างดิน บ้านเขาเจ้ายังไล่กันอยู่เลยอะ มาดูสวน ที่พามาถ่ายดูสวนหน่อย นี่ก็สวนหย่อมดอกไม้ตรงนี้ ต้นไม้นี่ไฮไลท์อยู่นี่ นี่ไฮไลท์อย่างงามพี่น้อง สวนหย่อมน้อยๆ ในบ้าน หลังบ้าน สวนหย่อมหลังบ้าน ประมาณนี้ บ่ได้เข้าข้างในเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกเปียกนะ บ่ได้เข้าไป ถ่ายข้างนอก ถ่ายข้างบ้าน ผักปัง ดอกผักปัง สิ่งดอกเต็มค้างเลย นี่มีหลายอย่าง มีหลายอย่างที่ผัก ปลูกไว้ดูเล่น เนี่ยกินกับขายแค่นั้นเอง ดอกไม้ก็ปลูกไว้เพื่อความสวยงาม มีหลายพันธุ์หลายชนิดอยู่ดอกไม้กัน จะไปเข้าไปถ่ายใน เปลี่ยนจัง ถ่ายอยู่นอกให้เบิ่ง ให้เบิ่ง โอเค บอนเขียวนะ สวยงามมากเลย สวยงาม สวยงามมาก ยังชอบเลยบอนตัวนี้นะ แล้วก็ยังมีหลายๆ ชนิดเลยนะ แต่ต้นน้อยอยู่พุ่น ต้นพันธุ์ใหญ่ นี่คือต้นกล้า เพาะกล้าไว้ วันนี้ว่าที่จริงแล้วฝนบ่ตกนะ ว่าจะทำเพาะกล้าไอ้ผักแฟงรุ่นต่อไปนี่ จะเพาะกล้าทำเลย แล้วฝนตกมาพาก่อนแล้วก็เลยลงเข้าไปยากก็เลยจะพักผ่อนนะ ทำอะไรไปเลย เข้าสวนก็บ่ได้ละ เปียกเบิดแล้วพี่น้อง หัวสวนก็ได้ เปียกเบิดอยู่ไหน ก็เลยถ่ายทำอยู่จากนอกให้พี่น้องได้ดูกัน ทักทายสวัสดีทุกคนเลยเด้อน้องเด้อ บ่ว่าไกลก็ดีใกล้ก็ดี ทั้งชาวไทยและทั่วโลกทุกผู้ทุกคน วันนี้ก็ขอทักทายกัน ครับผม สวัสดีครับ